สวัสดีค่ะเพื่อนๆคะวันนี้มาเจอกันแล้วนะคะ ก็ในเรื่องของเอ่อดอกบัวที่อยู่ในหน้าฝนนะคะ เราจะดูแลกันยังไงนะคะ ปัญหาในช่วงหน้าฝน ดอกบัวจะมีปัญหาเรื่องโรคใบจุดนะคะ เกิดจากเชื้อราค่ะ มีการระบาดมากในช่วงฤดูฝนเลย เพราะว่ามีสภาพอากาศที่ชื้นนะคะ แล้วก็พอใบบัวที่แก่อาการของเขาก็จะเป็นแผลมีจุดดวงกลมสีเหลืองค่ะ แล้วแผลก็จะขยายกว้างเป็นสีน้ำตาล ตอนกลางแผลจะแห้งนะคะ ป้องกันและแก้ไขโดยเด็ดใบแก่หรือว่าที่เป็นโรคเนี่ยค่ะทิ้งไปนะคะ ส่วนตัวของหอยนะคะก็จะบอกว่า น้ำนั้นดีหรือว่าเสียนะคะ ถ้าน้ำเสียออกซิเจนในน้ำไม่มีไม่พอหอยก็จะลอยตัวหรือว่าเกาะอยู่ตามขอบบ่อเพื่อจะมาหาออกซิเจนหายใจนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเช่นนี้ก็ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำในบ่อปลูกไปค่ะ ถ้าเกิดว่าบ่อมีหอยมากเกินไปหอยเนี่ยค่ะก็จะไปดูดน้ำเลี้ยงจากใบอ่อนทำให้ก้านใบขาดนะคะ ก็ต้องกำจัดออกไปนะคะ ก็เก็บออกค่ะ หรือว่าบ่อที่มีขนาดใหญ่ก็ต้องเป็น ใช้ปลาช่อนนะคะ กินหอยอ่อนนะคะ กินตัวอ่อนของหอยอะค่ะ ยังไงก็ยังมีดอกบัวสีสวยให้เราชื่นชมในหน้าฝนอยู่เหมือนกันนะคะ สำหรับวัชพืชนะคะ ปัญหาหลักก็จะมีสาหร่าย สองสาม ชนิดค่ะ คือสาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายวุ้น สาหร่ายไป หรือว่าสาหร่ายฝอยนะคะ สำหรับสาหร่ายหางกระรอกนี่แหละค่ะ พวกนี้จะปราบยากที่สุดเพราะว่าเปราะเมื่อถูกถอนก็จะขาด ในส่วนที่ขาดก็จะลอย แล้วก็จะไปขยายพันธุ์ต่อ สาหร่ายวุ้นจะเป็นยากเป็นแบบที่สอง เพราะว่าลื่น แล้วก็หลุดขาดออกจากกันง่าย เช่นเดียวกับสาหร่ายหางกระรอก สาหร่ายเส้น หรือว่าสาหร่ายฝอย การเก็บปราบก็จะง่ายที่สุด แต่ก็ไม่ค่อย ขาด เพราะว่าถอนหรือว่าเก็บแล้วก็เป็นกระจุกนะคะ แต่ว่าที่จะร้ายที่สุดก็คือไปพันเอาบัวทำให้เจริญงอกออกขึ้นมาไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโรคเน่านะคะ สาเหตุเกิดจากการใช้ดินปลูก มีมูลสัตว์ละค่ะ เน่าเปื่อยไม่หมดก็ทำให้หัวเง่า แล้วก็โคนต้นแคะแกลนนะคะ บัวก็จะตายนะคะ ก็เห็นถ้าเห็นต้นที่แสดงอาการนี้ก็รีบเอาต้นนั้นขึ้นมาทิ้งนะคะ แล้วก็เปลี่ยนดินปลูกใหม่หรือว่าเก็บต้นหรือดินที่เป็นโรคไปทำลายนะคะ นอกจากนั้นก็ยังอาจจะมีแมลงนะคะ พวกเพลี้ยที่มากินใบนะคะ แล้วก็หนอนกระทู้หรือหนอนพับใบอะค่ะ ผีเสื้อกลางคืนจะมาวางไข่ แล้วก็พอฟักเป็นตัวหนอนก็จะกัดกินดูดน้ำเลี้ยงใบจนโต แล้วก็กัดใบพับ ทับตัวเองนะคะ เพื่อที่จะป้องกันศัตรู เช่นนกกัดกินนะคะ ก็ต้องบี้ทำลาย มีเพลี้ยไฟอะค่ะ ซึ่งกัดกินอยู่ใต้ใบก็มีนะคะ หนอนกระทู้หนอนชอนใบพวกนี้ค่ะ ก็จะกินใบจนโกลนนะคะ เอ่อ ทั้งต้นเลย เพราะว่าจะเกิดในช่วงปลายฤดูฝนต่อฤดูหนาวค่ะ เป็นช่วงที่ บัวชะงักการเจริญเติบโตค่ะ ก็นำเอามาฝากเพื่อนๆที่รักดอกบัวกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมแนะนำก็คอมเมนต์มาได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีค่ะ